ออกรถก็ขึ้นสิคารเขต ตาประเทศพนาลัย เพลินชมพนมพนาพิสัย สิริลักษณ์สุมามาม ดอกขาวประดุจใจมาดาด ขานาแดงก็แดงชาน เหล่าเลืองประเทืองบุษปาบาน กะละยอมส่วนลง เล่งสีคารินทรพิราช ก็พังอาจพานารหง ทุกเลี้ยวปีเอี่ยวสรีระบง จะประหลาดละลานตา กาแฟและโภชนานัน ตาสุพรรณทุกพฤกษาง ปลูกเรียบระเบียบดูเจ้าวนาง อมเรศจรัสเสียง แม้นยามระยับสุริยชาย พิสาพรายพนาลี ยังเย็นยาเยือกอุดมเสียงตาลาศาสตร์สารสกล ทั่วเขตขนานกุณานาที บ่มีมีจะเปล่าพ้น ทดน้ำตลอดพนาตายน กสิกรรมสะดวกได้